สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาพูดถึงเซียวเหล่งนึ่งปี สองพันยี่สิบสี่ ก็คือปีนี้นะ พอดีวันก่อนเนี่ยผมไปเห็นว่ามันมีตัวอย่างมังกรหยกภาคสองเวอร์ชันภาพยนตร์ออกมาให้ดูแบบสั้นๆ ข้อมูลอะไรต่างๆเนี่ยยังมีไม่ค่อยเยอะนะ ภาพประกอบเนี่ยก็ยังไม่ค่อยมี รู้แต่พวกรายชื่อนักแสดงหลักๆ เช่น เอี้ยก้วย ก๊วยเจ๋ง อึ้งยงอะไรพวกเนี้ย แล้วก็น่าจะฉายทางไอ้ฉีอี้มั้ง เดี๋ยวเอาไว้มันมีรายละเอียดมากกว่านี้ มีการกำหนดวันฉายช่องทางในการดู ผมจะทำคลิปมาแจ้งอีกทีละกัน แต่ว่าในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงเซียวเหล่งนึ่งโดยเฉพาะ เพราะว่าตัวละครเนี้ยน่าจะเป็นประเด็นแล้วก็ถูกจับตามองมากที่สุดของเรื่องนี้ ก่อนอื่นผมรู้ว่าเดี๋ยวจะต้องมีคนถามแน่ๆว่า อ้าวแล้วเซียวเหล่งนึ่งเวอร์ชันก่อนนั้นนั้นล่ะ ไม่รู้ว่าจะเรียกเป็นเวอร์ชันปี สองพันยี่สิบ หรือว่าจะปีไหนก็แล้วแต่ แต่มันหายไปไหนล่ะมันยังไม่ฉายเลยนี่ เวอร์ชันนั้นคนแสดงเป็นเซียวเหล่งนึ่งคือเหมาเสี่ยวหุ้ยนะที่มันยังไม่ได้ฉายเท่าที่ผมได้ข่าวมาเนี่ยเขาว่ากันว่าบริษัทที่ผลิตตัวซีรีส์เนี่ยมันมีปัญหา เหมือนจะมีการโกงกันอะไรสักอย่าง ก็เลยไปส่งผลกระทบให้มันยังไม่ได้ฉายทั้งที่ถ่ายทำเสร็จหมดแล้ว แต่ไปอ่านจากบางเว็บเนี่ยเขาบอกว่าที่มันยังไม่ได้ฉายเพราะว่ายังตรวจเซ็นเซอร์ไม่ผ่าน ผมก็ไม่แน่ใจว่าข่าวไหนถูกนะ มันไม่มีอันไหนที่แบบยืนยันชัดเจน แต่ดูแววแล้วเนี่ยผมว่าน่าจะไม่ได้ฉายแล้วละมั้ง จริงๆแล้วเวอร์ชันนี้มันเริ่มสร้างมาตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด นู่นถ้าเอามาฉายตอนนี้มันก็น่าจะเก่าไปแล้ว ส่วนใครอยากติดตามเหมาเสี่ยวหุ้ยเนี่ยตอนนี้มีเรื่องเซียนกระบี่พิชิตมารภาคสี่ให้ดู แต่เหมือนจะมีดราม่านะคนดูบางส่วนเนี่ยไปวิจารณ์ว่าเธอได้รับบทสวยเกินตัวอะไรประมาณเนี้ย จนเจ้าตัวเนี่ยออกมาโพสต์ขอโทษที่สวยไม่พอ โอ้โหนี่ต้องให้สวยขนาดไหนเนี่ย ก็แล้วแต่มุมมองคนอะนะ กลับมาที่เซียวเหล่งนึ่งเวอร์ชั่นใหม่นะปี สองพันยี่สิบสี่ คนนี้ก็ชื่อว่าหวังซีฉุน ไม่แน่ใจว่าออกเสียงถูกหรือเปล่านะลองฟัง เอ ไอ พูดละกัน
王梓莼。
王梓莼，王梓莼。
เธอเกิดปี สองพันหนึ่ง ในมณฑลกวางซี แล้วก็ศึกษาการแสดงมาที่ปักกิ่งฟิล์มอะคาเดมี่ ตอนนี้อายุ ยี่สิบสาม แต่เหมือนว่าเรื่องนี้น่าจะถ่ายทำมาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง ดังนั้นตอนที่ถ่ายเนี่ยก็น่าจะอายุ ยี่สิบเอ็ด ผลงานก่อนหน้านี้ที่เป็นหนังหรือว่าซีรีส์เหมือนว่าน่าจะยังไม่มีมั้ง ถ้ามีก็อาจจะสั้นๆ แต่ที่เยอะเลยก็คือโฆษณา เพราะว่าเธอสวยเหมาะกับการเป็นพรีเซนเตอร์ ตัวก็สูงด้วยนะ สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ได้ ใครมีข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่าถ้าผมให้ข้อมูลอะไรคลาดเคลื่อนเนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์มาแก้ไขเพิ่มเติมได้นะ ไปดูที่ประเด็นเรื่องความเหมาะสมกับบทเซียวเหล่งนึ่งกัน คุณสมบัติอย่างแรกของเซียวเหล่งนึ่งเลยก็คือ ต้องสวยสวยมากๆ อย่างที่สองก็คือต้องขาวขาวเกินคนทั่วไป เพราะว่านางอยู่แต่ในสุสานโบราณ ไม่ค่อยได้โดนแดดนะ มันอาจจะออกซีดๆหน่อย แต่ด้านบุคลิกเนี่ยเนื่องจากว่านางฝึกฝนตัวเองในการควบคุมอารมณ์ความรู้สึกมาตั้งแต่เด็ก ดังนั้นลักษณะนางจะดูแบบเย็นชา ไร้อารมณ์ ไม่ค่อยยิ้ม ไม่ค่อยโกรธ ไม่ค่อยดีใจ ไม่ค่อยเสียใจ ออกจะดูแบบนิ่งๆ แต่หลังจากอยู่กับเอี้ยก้วย ไอ้ความเย็นชาเป็นน้ำแข็งเนี่ย ก็ค่อยๆกระเทาะออก แต่ภาพรวมเนี่ยก็ยังดูเป็นคนนิ่งๆ แล้วก็จะมีความไร้เดียงสาอยู่ เพราะว่านางไม่เคยออกสู่โลกภายนอก อีกเรื่องที่สำคัญเลยก็คือหน้าตานางเนี่ยจะไม่ตรงกับอายุ หลายคนเนี่ยไปติดภาพว่านางแก่กว่าเอี้ยก้วยใช่ไหมดังนั้นหน้าตาก็น่าจะไปทางสักยี่สิบปลายๆแต่จริงแล้วไม่ใช่ ในเรื่องมีบอกไว้ชัดเจนว่านางดูอ่อนกว่าเอี้ยก้วย ก็คืออายุเนี่ยเลยยี่สิบไปแล้ว แต่ว่าหน้าตาเนี่ยยังเหมือนเด็กอายุสิบหก สิบเจ็ดอยู่เลย แต่ทีนี้ถ้าเอาดาราหน้าตาสิบหกมาแสดงเนี่ยก็อาจจะไปขัดกับความรู้สึกของคนดู อีกทั้งตอนท้ายเรื่องเนี่ยเซียวเหล่งนึ่งจะอายุสี่สิบแล้ว ถึงแม้ในนิยายจะอธิบายว่าหน้าตายังเหมือนเมื่อกาลก่อนไม่มีผิด แต่มันก็อาจจะดูแปลกๆนะถ้าเอาคนหน้าตาอายุสิบหก สิบเจ็ดเนี่ยไปแสดงเป็นสี่สิบ ดังนั้นความเห็นส่วนตัวผมนะ ผมว่าถ้าจะเลือกนักแสดงมาเล่น เอาคนที่หน้าตาสักยี่สิบเศษๆเนี่ยน่าจะกำลังเหมาะ มันดูไม่ห่างจากสิบหก สิบเจ็ดมากนัก ก็จะไม่ขัดกับนิยาย และพอไปตอนสี่สิบก็ดูไม่ขัดตาสำหรับคนดู แต่นี่ก็เป็นความเห็นผมนะ เอาล่ะแล้วคุณล่ะคิดว่าเธอคนนี้เหมาะกับบทเซียวเหล่งนึ่งหรือเปล่า โอเคแหละแค่เห็นจากรูปร่างหน้าตาเนี่ยมันยังบอกอะไรไม่ได้มาก จริงๆแล้วมันต้องไปดูการแสดงในเรื่อง แต่ว่าสำหรับคลิปเนี้ยวัดกันแค่รูปร่างหน้าตาเนี่ยแหละ ว่าเห็นแล้วให้ผ่านหรือไม่ให้ผ่าน หรือจะให้เป็นคะแนนก็ได้นะว่าเต็มสิบเนี่ยจะให้สักกี่คะแนน ก็คอมเมนต์กันมาได้ใต้คลิปนี้ ส่วนความคิดเห็นผมนะ ผมให้ผ่านตั้งแต่แรกเห็นเลย และยิ่งไปหาภาพมาเพื่อจะมาประกอบคลิปเนี้ย ก็ยิ่งเห็นว่าเออสวยในหลายมุม ไม่ว่าจะด้านตรงด้านข้างด้านเฉียง หุ่นก็ดี ผมว่าเหมาะด้วยนะ เพราะว่าสวยแบบเย็นชาหน่อยๆ อายุของหน้าตาเนี่ยอาจจะดูโตเกินนิยายไปนิดนึง แต่ผมว่ากำลังพอดีสำหรับการทำเป็นหนัง แต่ผมว่าตอนใส่ชุดเซียวเหล่งนึ่งเนี่ยจะดูสวยน้อยกว่าตอนใส่ชุดปัจจุบันนิดนึง และหน้าตาเนี่ยอาจจะดูดุไปหน่อย แต่นี้ต้องไปดูในเรื่องอีกทีนะ ภาพรวมเนี่ยสำหรับผมให้ผ่านแน่นอน ผมว่าหน้าเขาจะไปคล้ายกับหลายคนเลยนะ บางมุมเนี่ยจะคล้ายจางซินอี้ บางมุมเนี่ยก็จะคล้ายหลิวอี้เฟย บางทีก็จะไปคล้ายหวังฉู่หลัน มีบางภาพเนี่ยทำให้นึกถึงจางป๋อจื่อด้วย แล้วก็เป็นเหมือนดาราฮ่องกงยุคเก่าในบางมุม แต่รวมออกมาแล้วสวยเลย อันนี้ก็เป็นความเห็นส่วนตัวของผมนะ ส่วนรายละเอียดอื่นๆของเวอร์ชั่นนี้ ไว้มีข้อมูลเพิ่มเติมมาเนี่ยผมจะทำคลิปมาแจ้งอีกทีละกัน ปิดท้ายก็ขอขอบคุณสมาชิกทุกคนที่สนับสนุนช่องด้วยนะครับ ไปแล้วสวัสดีครับ ใครอยากสนับสนุนช่อง yodyut ก็กดที่ปุ่มสมัครใต้คลิปได้เลยครับ